ต้มกันยังมาเปื่อย นึ่งข้าวก่อนนะคะ เอฟ ซี
เสร็จแล้วนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ แปดโมงหรือยังคะ
เออ
แปดแล้วเหรอ
เขาก็จะลงแล้วล่ะอืม
อ๋อ ค่ะเดี๋ยวนะคะ ข้าวต้มอืมแปดโมงแล้ว เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวโอ้ยตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ทุ่งนาหมอกลงสวยค่ะย่าค่ะขอบคุณนะคะ จ้ะ ข้าวต้มกุ้งครับอ๋อขอบคุณนะคะแปดโมงหรือยังคะคุณปอนอู้ยังยังเหลืออยู่สองนาทีโอ้ เดี๋ยวอ่านก่อนคุณไข่สวัสดีนะคะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณต้นสวัสดีค่ะ ข้าวต้มกุ้งเหรอคะคุณ
ต้มตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ
เอาอะไรนั่นคุณจันทราสวัสดีนะคะ
เอฟซี ทำกับข้าวไปด้วยเนาะอืม
คุณจันทนาสวัสดีค่ะ คุณประทีปสวัสดีค่ะ คุณจิตนาสวัสดีค่ะข้าวต้มอะไรนะโอ้สวัสดีนะคะข้าวต้มเจ้าอ่าข้าวต้มร้อนๆเลยค่ะย่าคะอีกห้า นาทีแปดโมงแล้วอ๋อค่ะคุณจรูนสวัสดีค่ะคุณจรูนสวัสดีค่ะ คุณอะไรนะคะ มุกแล้วโหโอ้ คุณ มุดแล้วโผล่ <laughs> สวัสดีค่ะคุณมุดแล้วโผล่อ้าวเพิ่งเห็นกดให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแฟนขอบคุณค่ะ ย่าหนิงไปเปลี่ยนชุดนางรำค่ะทุกคนขอบคุณนะคะ เปลี่ยนชุดนางรำเสร็จแล้วนะคะขอบคุณค่ะคุณไข่ค่ะคุณ อะไรนะคะแง่แมนสตอรี่นะคะนี่ค่ะ เปลี่ยนชุดนางรำเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้แต่งหน้าเดี๋ยวทาเล็กๆน้อยๆอืมเปิดเพลงหรอบ่ เปิดเพลงรอ เพิ่นจะให้ไปแต่เช้า
ครับบ่ได้เก็บเลย
โอ้ย ข่อยกับแม่เมื่อแต่อันนี้ซะข่อยก็บ่ได้อยู่เก็บ ข่อยก็เมื่อแต่อัน เว้นซะเพราะเมื่อซักเสื้อผ้า บ่มีคนเก็บของกากว่าดิสวยจ้าค่ะคุณมารีสวัสดีค่ะ สวยใช่ไหมนี่นะคะสดชื่นนะคะนอนเต็มอิ่ม <laughs> ค่ะ คุยกับ เอฟ ซี ก่อนนะคะก็จะถึงแปดโมงเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเจ็ดร้อยสิบสามไลค์นะคะคุณแม่น้อยสวัสดีแต่เช้าเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อยอุดรสวัสดียามเช้าจ้าค่ะคุณยุพินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะคุณจำปีสวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้โอ้โหลำแดดจ้าเลยพวกเราลำ ลำสามรอบรอบที่สามอือหือแดดลำแดดจ้าเลยค่ะตอนนี้เปิดเพลงแล้วนะคะลุงจิมเป็นเจ้าภาพยี่สิบเก้านางรำนะคะ ค่ะที่จะรำนี้ยี่สิบเก้าคนเลยนะคะคุณปอนลุงจิมเป็นเจ้าภาพให้รำนะคะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณจำปี ค่ะขอบคุณเจ็ดร้อยยี่สิบไลค์นะคะ เดี๋ยวให้แม่ถินปิดข้างหลังให้
ก็ยังไม่ได้ไปทำอะไรเลย
ปิดให้ไฟแน่ ยังไม่ทันแอนก็เพิ่งไป แอนก็เพิ่งกลับ ปิดปิดไปก่อน คุณเสรีสวัสดีค่ะคุณจิน จิตนิพัฒน์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราแต่งตัวกัน
อย่างสวยนะครับ
บอกสร้างดอก กระสร้างดอก คอยโอ้นี่กล้องข้างหน้าก็ชัดอยู่เนาะคุณปอนเนาะถ้าเป็นกลางวันเนาะ ก็ชัดอยู่แต่ไม่เท่าไหร่เนาะ ค่ะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ก็ชัดอยู่นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าไลค์ค่ะ
อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเอฟ ซี เดี๋ยวแม่ถินก็ไป ทำธุระแป๊บหนึ่งเนาะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ใส่ตุ่ม ต่างหูไอ้ใส่ต่างหูยันยานนะค่อยคันหูแม่ถิ่นเลย
เออ
ก็คันคันหูเป็นค่อยไม่ไหวเลยก็ถอดไว้ค่อยต้องมาใส่ตัวนี้ตัวนี้มันไม่คันหู ค่ะคุณทวีศักดิ์สวัสดีค่ะมันคันคันแล้วก็เลยถอดไว้เอาตัวนี้มาใส่สบายหน่อย ค่ะถ้าแสงดีๆค่ะย่าก็โอเคอยู่ค่ะใช่ค่ะก็โอเคอยู่พอใช้ได้อยู่ถ้าอยู่ตรงที่ แสงดีๆรับแสงหน่อย ศาลา นะคะค่ะลำ อ่าบวง อะไรคะลำวงบัสอ๋อสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณลำวงบัส อะไรเนาะ ค่ะคุณกำไลสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะครูพรสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะชัดเจนอยู่เนาะ ก็แจ่มอยู่กล้องหน้าก็พอใช้ได้ถ้าไม่มีแสงมารบกวน ค่ะ ก็พอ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 ลุ้นพอลุ้น ค่ะอยู่ที่นี่นะคะแต่งตัวลำพอทำงานรดน้ำเสร็จก็ทำงานเล็กๆน้อยๆก็แต่งตัวลำแล้วก็ตอนกลางวันก็ทำคลิปกันนะคะอะไรจะสบายขนาดนี้เนาะคุณกัญญาสวัสดีค่ะค่ะสบายสบายนะคะถ้าเราไปทำงานที่ไหนจะไม่ได้นี่คืองานนี้คือก็เราก็ถือว่าสบายมากนะคะงานลำนะคะคุณอ้อยหวานสวัสดีค่ะงานลำ <laughs> ค่ะถือว่าเรา อยู่ได้สบายก็เพราะงานลำ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะที่จะแก้บนที่จะลำขอพรหรือว่าที่จะ ให้ไหว้ที่จะ ให้ย่าหนิงลำแก้บนก็โทรติดต่อมาได้ทักไลน์มาได้นะคะค่ะย่าหนิงก็จะรับให้นะคะศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก หนึ่ง สาม เก้า แปด หกค่ะทำให้ได้นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ค่ะพอดีเลยหนึ่งชั่วโมง ขอบคุณนะคะโอ้ยให้ถึงแปดร้อยนะคะช่วยดันกดไลค์ให้ย่าหนิงถึงแปดร้อยด้วยนะคะ ตอนนี้เพื่อนก็ไปแต่งตัวอยู่ย่าหนิงยังไม่แต่งหน้าเลยเดี๋ยวแต่งหน้าให้ดู เดี๋ยวจะแต่งหน้าให้ดู ย่าหนิงก็มีเครื่องแต่งหน้าของย่าหนิงอยู่นะคะ ค่ะคุณปักสวย ค่ะย่า ปัดเลยคะปัดไหนคะปักคุณ ปักสวยค่ะนะคะแปดโมงห้านาทีแล้วโอ้ แปดโมงห้านาทีแล้วเนาะ เดี๋ยวปัดหน้าก่อนแป๊บหนึ่ง อ้าวครีมแป้งไปไหนหมดล่ะ ไม่มีอันจะปัดหน้าเลย โอ้ อ้าวไม่มี เดี๋ยวย่าขอลงไว้ก่อนนะคะโอ้ยจะถึง ไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย อืมมีแล้วมีแล้ว
สองโมงกว่าแล้วบอกเขาก็ยังไม่ลงเลย
สองโมงกว่าแล้วสองโมงห้านาทีอะไม่ถึงก็ยังไม่ลงเหรอ
ก็จะลงไลฟ์แล้วล่ะ
นี่
มาแต่งตัวแป๊บนึง
ใช้ตัวนี้ปัดหน้าอืม ใช้ปัดหน้า
กลัวไม่ทันนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวแม่ถิ่นลงไลฟ์ก่อนนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จ้าเดินทางปลอดภัยนะคะทุกคนนะคะ